สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับน้องต่ายอีกแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> น้องต่ายสิมาอ่อมกบเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้อง ไปแย่งกบไหลกบตัวเดียว <laughs> ก็เลยสิมาอ่อมเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าสิเป็นจังไดเนาะ กบนาพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเผากบเนาะ เพราะว่าเผาแล้วก็สิเอาอันนั้นมาขั่วพี่น้อง เผาแล้วก็สิเอามายำแล้วก็ขั่วพี่น้อง ขั่วกบ
เอามาพัก
โอ้ย พี่น้อง ไข่มัน ไข่กบ
ไข่มันเอาออกใส่หม้อ ไข่มัน
พี่น้อง กบยามนี้มีไข่เนาะ กบแม่ไข่
โอ้ย เพิ่นสิขั่วกบผักมันหมดแล้วนะ
อ๋อ มันก็ยังวะ
ขั่วมันหมด ไป แม่พรบ่ สิฟ้าวเด้อ <laughs> เออ จักค่ำเฮ้ย เออ บ่เป็นหยังดอก ใส่วัดก็ได้ จักค่ำ <laughs> แล้วว่าเดือน 8
คั่วกบไปแล้วก็สิมาเก็บผักเนาะพี่น้อง เก็บผักสิไปใส่ขั่วกบหรือว่าจักสิขั่วจักสิอ่อม <laughs> เนี่ยมาเบิ่งเนาะ โอ้ เป็นก็เป็นได้ขนาดพี่น้อง น้ำในไร่นาก็สิมีหลายเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าฝนตกช่วงนี้ก็เยี่ยงเขียดเยี่ยงกบก็ไหลน้องใต้ขัวเอาเนาะพี่น้อง เกลือใส่ปลาแดกมันนัวเบิดเดี๋ยวเนาะพี่น้อง ถ้าขัวกบสุกก็มากินต้มหอยเนาะ
กินอบหอยครับ
โอ้ นี่ไอเอิกเนาะสบายดีไอเอิก
สบายดี
กินยัง
กินอบหอยเด้อ
กินอบหอยพี่น้องต้มหอยอันดิ
ไข่มันออกแล้วติ
กินกับแจ่วสมเนาะแจ่วบ้านแจ่วสม แซ่บพี่น้อง พักกับก็มีเนาะ บ่แม่นพักกับดอกพักเก็บมาใส่ขัวกบนั่นแหละ <laughs> ไอ้เอิกเอามากินเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ขัวกบใส่เห็ด พี่น้องขัวกบแล้วแล้วเนาะ อาหารเพลหรือว่าอาหารเที่ยง ม
เอาอ่างไงนั่งบ่วงฮะ
ี ก้อยกุ้งน้ำเนาะพี่น้อง ก้อยกุ้ง แจ่ว
มาเร็วมาเร็ว สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวแล้ว
มาพี่น้อง กินกับพ่อกับแม่ จากกินข้าวแล้วก็พาหลานสาวมากินตำนะพี่น้อง นี่ปิดหน้าปิดตากินเนาะ โมโหว่าเพิ่นจะปิดปากกินได้บ่เนาะตอนนี้ <laughs> เป็นดุของเอิดซุกด้านน้องตาเองเนาะพี่น้อง กินติเอามือออกติล่ะ ให้เบิ่งแน่ให้เบิ่งแน่ <laughs> หลานสาวน้องตานี่หน้าตาจิ้มดิบดี <laughs> ตอนนี้กาวน้องตายเพื่อนกับซุกแล้วพี่น้อง เพราะว่า น้องตายอยู่เที่ยงหน้าไพ่รับพี่น้อง ถ้าไพ่รับแต่สิว่าได้ตัดคลิปลงหรือว่าถ่ายคลิปเนาะก็เลยมานอนบ้านกับซุก <laughs> กาสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่คันถือใจกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องตายเด้อบ๊ายบายคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง